โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Bs lover อีกแล้วเนี่ย วันนี้ผมจะมาจัด deck ของ สามเทพมังกรนั่นเองนะครับผมคือจะว่ามันเป็นสามเทพมังกรก็เป็นสามเทพพยายามให้มันเป็นสามเทพมังกรแล้วกัน แต่ว่ามันคือโครง ultimate นั่นเองครับผมผมชอบโครง ultimate มากนะฮะผมเอามาจัดให้ดูว่าสามเทพมังกรเนี่ยคือปกติหลายๆคนอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยสามเทพมังกรมันต้องเก็บของภาค ultimate ปะแบบมันต้องไปเก็บไอ้พวก base spirit อะไรพวกนั้นมาใช้หรือเปล่า แต่ว่าแบบอันเนี้ยผมจะลองมาจัดแบบที่ว่าใช้ของภาคเก่าน้อยนะครับ แล้วก็ใช้โครงเป็นโครง deck ultimate เนอะ ซึ่งผมรู้สึกว่า list เนี้ยค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างที่จะโอเคกว่า deck ตัว สามเทพมังกรที่ใช้ได้ของเก่านะครับผม ใช่ แต่ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาเดี๋ยวมาจัดสามเทพมังกรเก่าให้ดูด้วยแหละครับผม นะก็มาดูกันเลยว่าใน list มีอะไรบ้างนะครับ โอเค เริ่มจาก Nexus นะครับผมอ่ะ เราใส่เป็นอาณาเขตเทพผู้ชั่วร้ายนั่นเองครับ3ใบ ก็อย่างที่รู้ว่าเนะบ้านใบนี้มันเก่งอ่ะ เฉด gem ได้นะครับผม แล้วก็เป็น เบล2เนี่ยสามารถทำให้เอฟเฟกเมื่อ ultimate เนี่ยถูกอัญเชิญนะครับเอฟเฟกเงื่อนไขเมื่ออัญเชิญของ ultimate นะครับผมสามารถยกเลิกเงื่อนไขเพื่ออัญเชิญได้นะ ใช่แบบ ignore เงื่อนไขเมื่ออัญเชิญ อย่างที่รู้นั่นแหละใส่3ใบครับ ใช่ ต่อไปครับ อ่ะบ้านเราใส่ทั้งหมด8ใบเอ้ยบ้านเราใส่ทั้งหมด7ใบเนี่ยก็เป็นเวร้อยป่า2นะครับ แล้วก็ ไอการระเบิดของซูเปอร์โนวานั่นเองนะครับผมไอความเจิดจรัสของซูเปอร์โนวานั่นเอง2ใบอ่ะผมทีละใบก่อนไอเวร้อยบาทเนี่ยผมคิดว่ารู้กันอยู่แล้ว ผมเคยทำคลิปไปแล้วไอเคยทำคลิปใส่ใบนี้ไปแล้ว ก็รู้ว่ามันเอามาเพิ่มมือนะครับผม แล้วก็สาเหตุที่ใส่เวร้อยบาท เพราะว่าเวร้อยบาทอ่ะมันมีเอฟเฟกต์ดิสมือได้ แล้ว deck เนี้ยด้วยความที่มันเป็น deck สามเทพมังกรแล้ว deck เนี่ยเพราะแล้ว deck เนี้ยตัวใหญ่มันเยอะนะครับผมเนี่ยมันใส่โนวา3ไอเนี้ย3อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นมือมาเยอะๆแล้วมันเน่ามือมัน brick ต้นเกมก็เอาใบนี้โยนทิ้งลงไปได้นะครับผมเพราะยังไงเดี๋ยวเราใส่ trigger มามันเก็บหลุมได้นะครับ ใช่คือ deck เนี่ยตัวใหญ่มันเยอะก็เลยแบบว่าเราอยากได้ใบที่จั่วทิ้งจั่วทิ้งได้นะครับ ก็เลยแบบ เป็นใบหนึ่งที่โอเคลั่นเพราะว่ามันทำให้จั่วทิ้งให้ทุกเดินนะมันเป็น Nexus อ่ะ ต่อไปความเจิดจรัสของซูเปอร์โนวาครับ turn นี้ ใบนี้มันบอกว่า เวล1เวล2ครับเมื่อแปะ cost ของการ์ด ultimate เผ่าสามเทพมังกรทั้งหมดในมือเรานะครับ จะเท่ากับ life เราเหมือน Big Bang Energy เลยใช่เป็น Nexus ครับผม แล้วก็ main step ของเรานะครับผมเมื่อเชิญ ultimate เผ่าสามเทพมังกรสามารถให้ถือว่า ultimate ของเราเป็นสปิริตด้วยได้นะครับผม นั่นแหละ ก็คือจริงๆอ่ะเทคเวล2อ่ะก็ถามว่าได้ใช้ไหมก็จริงๆก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็อาจจะมีบางโอกาสที่ได้ใช้นะครับ สมมติว่า Nexus ใบนี้ไม่ขึ้นนะและไอเนี้ยขึ้นมาใบเดียวอย่างเงี้ย แล้วแบบโนวาเงื่อนไขมันต้องสปิริตสีแดง3ตัวใช่ปะเราก็เล่นกับใบเนี้ยทำให้ ultimate ของเรากลายเป็นสปิริตก็จะลงโนวาได้นะครับผมใส่ไป2ใบนั่นเองครับ ใช่แต่คิดว่าจริงๆมันก็น่าจะขึ้นแหละเพราะว่าจริงๆเราใส่เวร้อยบาทแล้วเดี๋ยว magic ผมใส่อันนี้ด้วย magic ผมใส่เนโอดับเบิลดอด้วยใช่ปะ มันก็ทำให้ deck นี้จั่วค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมคุยกองลึกอยู่นะครับ Nexus เราใส่เท่านี้นั่นเองนะครับผม7ใบ ต่อไปดู Magic ครับเนโอดับเบิลดอ3ก็อย่างที่รู้นั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามี ultimate อยู่นะครับ จั่วจะจั่วบวก1ก็จากจั่ว2ก็เป็นจั่ว3นะครับผม แล้วก็ Burst Wall 3เอาไว้ของกันนั่นแหละ Magic ใส่เท่านี้ครับ ใช่ ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปไปดู Brave กันบ้างนะครับ Brave ก็ของสามัญ ultimate เลย เหมือนผมจัดโครงอย่างเงี้ยเออแบบตลอดตลอดเลยครับ ก็เอลนัทไอไกอาโนโกะ3ครับผมอย่างที่รู้กันนะครับผม ultimate ลงมากระโดดฟรีได้ กระโดดฟรีแล้วก็เงื่อนไขรวมร่าง cost 5ขึ้น ถ้าแปะกับตัวที่มี cost U trigger นะครับ Brave นี้ถือเป็น cost 0นั่นเอง ครับผมแล้วก็เมื่อตีมาบอกใช้ burst ไม่ได้ครับ ถือเป็นใบที่โอเคมากใส่3ใบนะครับ แล้วก็อีก2ใบครับเอลนัทเอลนัทนี่ผมคิดว่าน่าจะเคยเจอกันอยู่แล้วล่ะ เออแบบผมน่าจะเคยจัดไปแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดตอนจัดแม็กนาเออเอลนัทบอกว่าเมื่อถูกอัญเชิญครับเอา ultimate cost สีแดงไม่เกินไอเอา ultimate สีแดง cost ไม่เกิน5ในหลุมหนึ่งใบขึ้นมือ เอามาขุดใครแน่นอนครับ เอามาคุย Evil Feed ครับเพราะ Evil Feed มันลงแล้วมันเช็ค trigger ได้ ถ้าเกิดว่าเช็คไม่ฮิตถอดทิ้งลงเอลนัทแล้วคุยมาเช็ค trigger ใหม่ก็ได้ครับผม แล้วก็เมื่อ Brave ตีทำลาย Nexus ครับ U trigger hit บวก7,000เทคนิคไร้สาระครับไม่สน เอาง่ายๆคือยิงบ้านได้แล้วก็ เอาไปคุย Evil Feed นั่นแหละใส่2ใบครับ เก่งละ นะครับ โอเคสำหรับ Brave มีเท่านี้ ต่อไปผมจะไปดู ultimate เลยนะครับ ultimate กับ deck นี้มีสปิริตแค่2ตัวนะครับผมเอ้ยมีสปิริตแค่ตัวเดียวนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูกัน ดู ultimate ก่อน บากอย3ครับ อย่างที่รู้กัน ลงมาเลือกได้จะยิงหรือว่าจะยิงสปีด BP ไม่เกิน5,000หรือจะเอา core boost แน่นอนเอา core boost ทำไม่ต้องยิงหรอก deck นี้ตัวยิงเยอะเลยละ3ใบครับ บิโทกอน ใช่ บอกว่า พอจันเชิญ ultimate treat เป็นสปิริตด้วยได้ครับ แล้วก็เวล4 ultimate นี้ได้ gem แดงเขียวเพิ่มอย่างละเม็ด ไม่มีอะไร เอาง่ายๆคือบิโทกอนอ่ะ คือใส่มาเพราะ2อย่าง เปลี่ยนตัวเองเป็นสปิริตได้ แล้วก็ใน turn เรามันถือเป็น3 gem ก็เป็น gem ultimate gem แดง gem เขียว แล้วมันทำให้ลง Evil Feed ง่ายมาก ก็คือถ้ามีบิโทคอนกับมีบ้านก็คือจ่ายแค่หนึ่งเพื่อลง Evil Feed อ่ะ เออเราแบบ Evil Feed มันเอามากดต้นเกมได้ไง ก็นั่นแหละไม่มีอะไรครับ เป็น base แดงเขียว เป็น base speed เป็น base ultimate ใส่3ใบ หรือถ้าใครมองว่าแบบ เอ้ย พี่อยากเปลี่ยน comp วะไม่อยากเล่นแดงเขียวอะไรเงี้ย ก็อาจจะไปเล่นแดงล้วนก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผม แค่ผมมองว่าแบบเออ มันก็ base ultimate อะอาจจะไม่ได้ core boost เยอะอะไร แต่ว่าแบบคือ base stat พลังมันก็เยอะนะครับ ก็ยืนกดอีกฝั่งได้อยู่นะ ใช่ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปว่า คือ deck มันจัดยังไงก็ได้นะ คือถ้าใครมองว่าอยากเล่นสามเทพมังกรอะแล้วใส่ของเก่าดีกว่า ไปเล่นกับพวกริวแมนก็แก้ไปใส่ริวแมนก็ได้ครับใช่ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมเอามาให้ดูเหมือนกัน โอเค ต่อไปครับ Evil Feed อันนี้รู้กันอยู่แล้วละลงมาเช็ค U trigger ครับ ถ้าเกิดว่า hit call ทั้งหมดในแทตลีกับที่ตัวมันนะครับผม ใช่ แล้วก็เวล4เวล5เมื่อ Brave ตีครับ เอ้ยไม่ใช่เมื่อ Brave ตี เมื่อตีครับทำลายสปีดหนึ่งตัวที่ BP ไม่เกิน ultimate นี้เพื่อจั่วหนึ่งต้องยิงได้ถึงจะได้จั่วนะ ใช่ ก็ไม่มีอะไร ก็ส่วนมากเล่นก็ปกติอะลง Evil Feed deck มันก็ท่าปกติของ ultimate อะลง Beetlegon เสร็จลง Evil Feed ลง Evil Feed เสร็จให้มีดาบเขียวโดดดาบเขียวตามแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรครับผม ใส่ไป3ใบนะครับ นั่นแหละเนอะ โอเค ต่อไปเราก็จะใส่เป็น ผมให้ดูสปิริตกันแล้วกัน เดี๋ยวให้ไปพาดูตัวใหญ่นะครับ ใส่เป็นโอดากานาทอส2นั่นเองครับ สาเหตุว่าทำไมใส่โอดากานาทอสเพราะว่า มันผมอยากเล่นนั่นเองครับผม แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการ์ดที่โอเคใบหนึ่งเลยนะ ใช่ เอฟเฟกต์โอดากานาทอสครับ เป็น soul burst หลังจากสปิริตหรือ ultimate ของเราถูกทำลายโดยคู่แข่งนะครับผมสปิริตหรือ ultimate ก็ได้นะ ใช่ก็ deck นี้เป็น ultimate ถูกทำลายแหละ <laughs> ผม base เป็น ultimate ครับ ส่ง call บนสปิริตของคู่แข่งทั้งหมด ตัวละ 1 เม็ดลง reserve คู่แข่งครับ เมื่อมี ultimate ของเราอยู่ส่ง call บนสปิริตทั้งหมดของคู่แข่งตัวละ 3 เม็ดลง reserve ของคู่แข่งแทน หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตนี้นะครับผม ถือว่าเอฟเฟกต์รุนแรงมากนะครับ ใช่ ถ้าเกิดว่าได้เปิดนะก็คือเปิดปุ๊บ ultimate เราตายเปิดปุ๊บทุกตัวเลยของคู่แข่งนะครับผมเพราะยังไงเรามี ultimate อยู่แล้วนะทุกตัวของคู่แข่งตัวละ 3 เม็ดลง reserve นั่นเองครับผมแล้วก็เวล2 3ครับ ultimate ของเราที่ตีอยู่ถือว่าไร้สีนะครับก็เล่นกับพวกโนวาเล่นกับพวกอะไรเงี้ยคือจริงๆใส่กับ deck อะไรก็ได้ที่เป็น ultimate ใช่ผมว่าตัวนี้เก่งมากผมชอบมากถ้าผมใส่ไป2ใบทำให้ตีไร้สีได้ด้วยนะครับ แต่จริงๆอย่างว่าแหละแบบคือมันจริงๆเทคนิคก็อาจจะไม่ได้ใช้เนอะเพราะว่า คือมันก็ไม่ได้มีของกัน ultimate อะไรอะยุคเนี้ยแบบเอฟเฟกที่กัน ultimate ก็ยังไม่ค่อยโผล่มากันเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็น่าจะเป็น Heavy Shield หรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช่ก็แบบ ไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นแต่ว่ามันถอด3เม็ดได้ไงผมไม่ได้ใส่นะครับผมก็นั่นแหละ แล้วก็ burst อีก2ใบที่จะใส่นะครับก็คือ Metalifer นั่นเองครับ Metalifer บอกว่า soul burst ครับหลังมือคู่แข่งเพิ่มด้วยเอฟเฟกต์นะใช่ก็ระเบิดกี่ตัวก็ได้ที่เป็นสปิริตผลรวม BP ไม่เกิน 20,000 ครับแล้วก็ special มันลงมาแล้วก็เวล4เวล5ครับเมื่อตีครับผมยู trigger hit ปั๊บเสื่อม2ตัวนะครับเสื่อมหนัก2ตัว refresh step คู่แข่งลุกไม่ได้นะใส่ไป2ใบนั่นเอง burst ที่เอามาปั่นๆก็มีประมาณนั่นแหละ4ใบสล็อตนี้เปลี่ยนได้นะแต่ และผมอาจจะแบบหลายบางคนอาจจะบอกแบบเฮ้ยมีบินทิวเดย์มีอะไรพวกนี้อยากใส่ปั่นๆก็เปลี่ยนก็ได้เป็น burst เอาไว้กวนคู่แข่งเฉยๆครับผมไม่มีอะไร แต่ว่าผมมาแหละแบบอยากใช้ของในกล่อง ultimate เลยก็เลยใส่ประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปเป็นultimate ตัวหลักบ้างเนะก็เป็นทิกเตอร์นั่นเอง2ใบนะครับน่ารู้กันอยู่แล้วทิกเตอร์บอกว่า เมื่อถูกอัญเชิญครับเอาเวทในหลุม1ใบขึ้นมือครับผมก็ขุดเบิร์ดวอลขุดไอ้นี้ได้นะขุดเอลดับเบิลดอเบิร์ดวอลได้แล้วก็เวล4-5ครับเมื่อตีถ้าเกิดว่ายู trigger hit เอาอะไรก็ได้ใน trash 1ใบขึ้นมือครับเอาการ์ดใน trash ขึ้นมือนะ critical hit นะครับถ้าการ์ดที่ hit cost ไม่เกิน4นอกจากตัวมันเองลุก ultimate ทั้งหมดนะครับผม ก็ critical hit ไม่ต้องไปหวังมากหรอกเอาง่ายๆคือถ้าเกิดว่ายู trigger มัน hit มันเก็บของได้แล้วกันแล้วมันก็คุยเวทอะไรได้นะครับผมก็โอเคใส่มา2ใบ โอเคต่อไปครับ อัลติเมทก็ตัวหลัก deck นี้มีเท่านี้เลยผมเปิดให้ดูรวดเดียวแล้วกันก็จะมีเป็นสามเทพมังกรนะมีเซเวียแต่ว่ามันไม่ใช่ deck เซเวียไงคือผมรู้สึกว่าเซเวียถ้าจะเล่นนะมันค่อนข้างเป็น deck เฉพาะทางนะก็เลยแบบเซเวียใบเดียวแล้วกันนะครับไม่ค่อยได้ใช้หรอกตัวที่ใช้หลักๆจริงๆอ่ะคือเซอิโต้ไปเซอิโต้แล้วก็ซีวูมโนวาซีวูมโนวาเอามาเติมเลือดส่วนตัวเล่นจริงๆอ่ะคือเซอิโต้นะครับมาดูเทคทีละตัวเดี๋ยวเล่าก่อนเซเวียทำอะไรได้เซเวียบอกว่า burst ครับหลัง ultimate หรือสปิริตของคู่แข่งตีนะครับผมถ้า life ไม่เกิน3 1เม็ดจาก reserve แปะ life ครับจากนั้นสเปรย์มาลงมาครับ เงื่อนไขอัญเชิญสปิสีแดงนั่นในหนึ่งตัวขึ้นนะแต่ก็นั่นแหละเงื่อนไขอัญเชิญผมจะไม่พูดเยอะแล้วกันเพราะว่า Nexus เรามัน ignore ได้นะก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับ อ่ะแล้วก็เวล4-5ครับเมื่อตีมาบอกครับถ้า U trigger hit เอา burst หนึ่งใบในมือเราไปแปะตัวมันลุกนะครับผม อ่ะก็จริงๆเซเวียมันเล่นแบบนี้ได้เนี่ยก็คือตีปุ๊บ trigger hit เอา burst ไปแปะทิ้ง burst เก่าลุกเอา burst ตีเอา burst ไปแปะทิ้ง burst เก่าลุกอะไรเงี้ยก็ได้มันเล่นอย่างนั้นได้นะครับผม ใช่ ก็เพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นเซตด้วยเอฟเฟกต์เนอะก็เซตลุกตีลุกตีได้เรื่อยๆแต่จริงๆคิดว่าเทคล่างอะพวก U trigger อะไรเงี้ยก็น่าจะได้ใช้แค่ไม่กี่ครั้งแหละอาจจะแบบตัวมันแปะดาบแล้วตีอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับเพราะว่า ส่วนมากเราก็จะเอาไซโต้กับเอาซีภูมิวิ่งอะไรเพราะเทคมันแรงกว่าเนอะใช่ใส่ไปใบเดียวครับไม่มีอะไรเพื่อนเติมเลือดได้ อย่าให้มันครบสามเทพมังกรเนี่ยต้องใส่นะครับ ultimate เซเวียนั่นเองต่อไป ซีวูมโนวาครับซีวูมโนวาทำอะไรได้ซีวูมโนวาบอกว่าเมื่อ U trigger hit ครับเป็น U trigger เมื่อเชิญนะ เออถ้าก็ต่อจำนวน cost ของการ์ดที่ hit นะครับผม1 cost นะครับเอา call void 1เม็ดแปะ life เรานะครับผมจนกระทั่งสูงสุดคือ life เป็น5เนี่ยก็คือเช็คสมมติว่าเช็คมาได้คอร์ส7ก็เพิ่มเลือดได้มากสุด life 5อยู่ดีนะครับผมไม่สามารถเติม7ได้เนี่ย ใช่แล้วก็เมื่อตีครับถ้า U trigger hit คู่แข่งต้องส่ง ultimate หรือสปิริตเข้าบล็อก ultimate โดนด้วยนะ ถ้าเกิดว่าทำได้ critical hit ครับถ้าเกิดว่าการ์ดที่ hit cost ไม่เกิน4นอกจากนั้นทำลายสปิริต BP ไม่เกิน 12,000 ของคู่แข่ง1ตัวด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรก็แค่ U trigger hit แล้วอีกฝั่งต้องบล็อกนั่นเองครับผมใช่แล้วก็ถ้า critical hit ก็ได้ระเบิด1คนที่ BP ไม่เกิน 12,000 ด้วยนั่นเองใส่ไป3ใบครับจริงๆเทคล่างไม่ต้องสนใจหรอกเอามาเติมเลือดพอแล้วซีวูมโนวานะครับต่อไปไซโตตัวหลักมาแล้ว ไซโตบอกว่าเวล3 4 5นะผมU trigger มันติดนะเวล1เลยนะไอตัวเซเวียกับตัวซีวูมโนวามันติดเวล4เวล5เนี่ยของไซโตติดเนี่ยเวล3เลยครับไม่ใช่เวล1เป็นเวล3เพราะว่า ultimate มันเริ่มที่เวล3เลย เมื่อตีครับต่อจำนวน U trigger ที่ฮิต1ครั้งทำลายสปิริต BP ไม่เกิน 15,000 ของคู่แข่ง1ตัวครับ double hit ให้ U trigger hit 2ครั้งสปิริตนี้ได้ gem ultimate เพิ่ม1เม็ดด้วยนะครับผมก็คือถ้าแปะดาบเขียวอยู่ก็คือ double hit ปุ๊บพี่จะวิ่ง3 gem เลยนะครับแล้วก็เมื่อตีครับเลือกระบุสปิริตของคู่แข่ง1ตัวล็อกเป้าตีได้ถ้า U trigger ผ่านการ hit แล้วสปิริตที่เลือกถูกทำลายส่ง call life คู่แข่งไป reserve คู่แข่งนะครับผมก็คือไซโต้เนี่ยผมอธิบายทีเทคก่อนแล้วเทคบนเนี่ยมันก็คือ U trigger hit แล้วก็ยิงปกติใช่ปะแต่ว่าเทคล่างเนี่ยมันคือล็อกหัวครับผมซึ่งเราสามารถล็อกหัวด้วยเทคล่างก่อนจะเช็ค U trigger ได้คุณนึกออกปะ อย่างเช่นว่าแบบสมมติผมเอาไซโต้ตีแบบปุ๊บผมล็อกหัวสปิคู่แข่งหนึ่งตัวอย่างเงี้ย ล็อกหัวสปิคู่แข่งตัวนั้น เสร็จแล้วว่าเราจะเล็งตีไปที่ตัวนั้นใช่ปะเสร็จแล้วเราเช็ค U trigger ปังปังถ้าเกิดว่า U trigger เรา hit เนี่ยแล้วเราทำลายสปีคู่แข่งตัวนั้นได้อะเออก็คือเราได้คัด life คู่แข่งเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ใช่ก็เทค2กับเทค1มันทำงานร่วมกันนั่นแหละจะได้ประมาณนี้เหมือนแบบได้คัด1 life ชัวร์ๆแน่ๆอารมณ์ประมาณนั้นครับใส่ไป3ใบนั่นเอง สำหรับไซโตนะครับผม deck ที่จะจัดก็จะโครงประมาณนี้แหละนั่นแหละของมันเป็นโครง ultimate นะเล่นกับ3เทพมังกรนะครับ สำหรับ วิธีการเล่นก็ต้นเกมเนี่ยเราจะ เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือ ควรจะมีบ้านนะครับ เล่น ตัวบิเทลกอนนะครับเล่นตัว บากอยตั้งบอร์ดด้วยสปีคอร์สนำๆอะไรพวกนี้ครับผม in case ว่าถ้ามือไม่เน่าแล้วก็พยายามตั้งให้ได้อย่างเงี้ย ก็แบบอย่างนั้นแหละอย่างที่บอกมี turn แรกมีบิเทลกอนลงบิเทลกอนก่อนมีบ้านลงบ้าน turn ต่อไปถ้ามี Evil Feed ก็ลง Evil Feed ไปก็ได้ หรือถ้ามีดาบก็แปะดาบแล้วก็หวดเลยก็ได้ถ้าเขามี speed นะครับผมลงไปกดเกมเขาตั้งแต่ต้นเกมนะใช่แล้วก็มีบากงบากอยนี้ลงไป call boost ก็ได้แล้วก็ฟาร์มของเอานะครับผมคือ deck เนี้ยมันจะเล่นอารมณ์ประมาณ deck ultimate แบบมันเป็น base ultimate ที่มันต้องอมมือตัวเองอะใช่อมมือตัวเองไว้จนกว่าแบบคือ มันจั่วเรื่อยๆใช่ปะจนแบบว่าบนมือมี3เทพมังกร2-3ใบอะไรเงี้ยอาจจะประมาณอาจจะแบบถ้าดีๆก็มีอย่างเงี้ยแล้วก็มี Big Bang Energy บนมือครับผมเอ้ยไม่ใช่ Big Bang Energy มี Nexus ใบนี้บนมือนั่นเองแล้วก็เล่นไปจนถึง late จนแบบว่าแปะใบนี้ได้ก็แปะใบนี้นะครับผมแปะใบนี้แล้วก็ทุกตัวจะเหลือคอร์สหนึ่งแล้วก็โยนแล้วก็ตีแม่งเลยนะครับผมประมาณนี้ ใช่เพราะว่าคือมันเป็น deck ที่แบบผมจัดมาเพื่ออยากให้ฟาร์มเยอะๆฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าบนมือเราจะมีครบทั้ง3ตัวนะครับผมหรือว่าแบบ2หรือว่าแค่แบบ2ตัวก็ได้โนวากับนี่ก็ได้ นะครับผมแล้วก็ life เราเหลือ2กับ3ลงฟรีได้ก็ลงแล้วก็ไปตีให้จบๆไปเลยนะครับผมประมาณนั้นหรือถ้าปิดไม่ได้ก็คือบนบอร์ดเราก็จะมี3เทพมังกรยืนอยู่หลายๆตัวอะไรเงี้ย ใช่ประมาณนั้นครับผม มันเล่นประมาณนั้นแหละ deck เนี้ย <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ที่เหลือการ์ด support ก็พวกแบบ trigger พวกอะไรพวกนี้ใช่ปะก็ถ้ามีโอกาสก็แปะๆไว้แล้วครับไม่ต้องคิดอะไรมากมีโอกาสเปิดก็เปิดครับแล้วก็นั่นแหละก็สวนเขาอะไรได้ก็ว่าไป ใช่ไม่มีอะไรครับผมแล้วก็ trigger ก็อย่างที่บอกเอามาเก็บของนะครับใช่ช่วง Attack Step ก็คิดดีๆว่าเราเจอ deck ไหนอยู่นะครับ ก็ถ้าอย่างที่บอกแบบว่าตัวแรกๆที่เราจะหวดพวก trigger พวกอะไรพวกเนี้ยถ้าแปะบิดเบิร์ดได้ก็แปะนะครับแล้วค่อยหวดใช่เพราะไม่งั้นถ้าไปแปะเอลนัทแล้วตีเลยอะไรเงี้ย มันก็ปิด burst ไม่ได้ก็มีโอกาสที่เราจะโดนสวนนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละก็ดูตามสถานการณ์ว่าเขามีบ้านไหมถ้ายิงบ้านสำคัญกว่าก็ยิงบ้านนะครับแล้วแต่เลย ใช่ก็ deck มันจะเล่นประมาณนี้แหละนะครับผมก็ คิดว่าไม่น่าเล่นยากอะไร คือมันเป็น deck แบบ ผมว่ามันก็มีมีมอยู่นะ ก็ไม่ได้แบบเป็น deck เก่งอะไรอะ เออ แต่ว่าก็ถ้าลงได้ครบ3ตัวก็เท่ดีนะครับผม ใช่ หรือว่าถ้าใครมีไอเดียที่บอกว่าแบบเฮ้ยพี่แบบสามเทพมังกรมันจัดให้ดีกว่านี้ได้อะไรเงี้ยก็เสนอมากันได้ครับ เดี๋ยวผมลองจัดดู ครับผมก็ ฝากไว้เท่านี้แหละสำหรับโค้งสามเทพมังกรครับไอ deck สามเทพมังกรนะโค้งอัลติเมทนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ